สวัสดีค่ะคำแพง จ้า สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมีแนวทางฮานอยค่ะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ ทุกๆวันเนาะ เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งจองบูชานะคะ พญาเล็บคุดและก็ครีมแคลเซียมนะคะ ก็ให้ทักไลน์มาได้เด้อค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ เอามาได้ไปจับไปจองกันนะคะ ไปค้นของมาอีกแล้วเบิ่งค่ะ เอฟ ซี แต่ละมือคำแพงจังซี่ล่ะนั่นกำลังดื้อแห้งค่ะ ค้นของแต่ละมือนี่ จนเมื่อยเก็บนำมาออกมาสิเอาไปใส่ ไหนพ่อไปป่าแล้วเหรอเพิ่นให้น้ำพอเพิ่นคุ้มมือนะ พ่อไปทำงานป่าหนูแล้ว จะไปไหนพี่ฝนทำอะไรหลังบ้านหืมไปดูพี่ฝนสิ พี่ฝนทำอะไรเอ่ย พี่ฝนกำลังสับเนื้อให้นะคะ เพิ่นจะทำก้อยหรือว่าทำลาบ ลาบเนื้อคำแพง มาเด้อ เอฟ ซี มากินลาบเนื้อน้ำเพ็ญเนาะค่ะ ผู้ใดกินดิบแน่ค่ะ ผู้ใดกินดิบแน่ ผู้ใดกินสุกแน่ แต่เพ่นมักลาบสมเนาะค่ะเฮ็ดสมๆค่ะ ลาบสุกเฮ็ดก้อยสมเนาะค่ะคำแพงบ่อยู่บ่เซาดื้อแห้งค่ะ เป็นจั่งใดแน่ค่ะ เอฟ ซี เมื่อวานนี่ค่ะ มีผู้ใดถูกแน่ มีผู้ใดบ่ถูกแน่ค่ะนะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะ อย่าเล่นหลายนะคะ เล่นพอได้ฟังค่ะคำแพงทำอะไรอ่ะ ดูดูคำแพงทำ อยู่ในห้องก็เก็บออกมาหมด เอาออกมาข้างนอกอีก เอาจะหนีบมือเด้อ นั่น มันจะหนีบมือเด้อ ไปเรียกพี่ปาแล้ว เรียกพี่ปามาเอาตังค์แล้ว ตังค์พี่ปาอยู่กับแม่น่ะคำแพง ไหนพี่ปาอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยย่านนำเมื่อวานนี้เนาะของปู่สี่ศูนย์กับของปู่สี่ห้าไม่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าท่านติดกิจงานขาวดำนะคะ ก็เลยไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ รอดูวันนี้อีกว่าจะได้ไหม เพราะว่างานขาวดำก็อาจจะมีวันสองวันสามวันเนาะค่ะอู้เสียงหยังอู้หืมไม่หยังลูก ไปใส่ไปใส่เออไป ไปใส่หนูจะไปไหน ไปมาสั่ง อาบาบูโอ้ยพ่อดีพ่อไปปะแล้วบาบู หาปูบ่อีหลาไปหาปูบ่ หาปูบ่ หาปูไปหาพี่ปอเปียะบ่ หาพี่เปียะไหมครับ พี่เปียะตื่นหรือยังเนี่ย หืม ส่วนฮานอยของเซียนศรีสะเกษไม่ได้นะคะเนาะ ถ้าวันจันทร์เราดูวันจันทร์ว่าจะได้แนวทางลาวจากเซียนศรีสะเกษไหมเนาะท่านบอกว่าขอหยุดพักก่อนเนาะแนวทางฮานอยเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็เอาแนวทางของปูสี่ศูนย์ของปูสี่ห้าของพี่พหัสของเซียนเชียงใหม่แล้วก็อาจารย์สบายไปก่อนเนาะค่ะ อะไรคะ อะไรคะทำอะไรอยู่คะจะ <laughs> โอ้ จะติ จะจะโอ้ มาเด้อค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีหลาเล่นนี่ถาแม่เด้อ จ้าจะ อีหลาเล่นนี่ถาแม่เด้อแม่สิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งแนวทางก่อนนะ ให้ ค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะว่าเมื่อนี้พี่ประหัสจะได้ตัวใดนะเมื่อวานนี้ของพี่ประหัสเข้านะคะเข้าน้อยสุดท้ายนะคะนี่ค่ะสามสองค่ะ เอฟ ซี นะคะ สามสองสามเก้าบนเนาะผู้ใดผู้ใดวิ่งรูดก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะสามเนาะค่ะ มาเบิ่งของมื้อนี้ของเซียนเชียงใหม่บ่เข้าเด้อค่ะเมื่อวานนี้เนาะ หาบ่เป็นหยังแก้มือใหม่นะคะ เอฟ ซี ตัวเลขมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะมาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้ค่ะ วิ่งลูด สามกับสี่นะคะตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สี่รองสามเนาะ จับคู่ให้สามหกสามเจ็ดสามแปด สามเก้านะคะแล้วก็สี่หกสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าค่ะ วันที่สิบสองมีนาคมสองห้าหกหกนะคะแนวทาง ฮานอยของพี่พหัสเด้อค่ะหรือว่าล่าสามนอยเนาะค่ะ จ้า นี่ค่ะ วิ่งลูดสามกับสี่เด่นสี่รองสามเนาะค่ะตัววิ่งตัวลูด ส่วนตัวจับคู่ก็มี สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะคะเอาอีหยังละคำแพง นะคะ แล้วก็สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเด้อค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะแนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้ค่ะ ขอให้เฮงเฮงปังปังอีกเด้อนะเมื่อวานนี้ก็เข้าเข้ามาสองวันติดกันแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งต่อของเซียนเชียงใหม่กันเลยค่ะว่าเซียนเชียงใหม่ได้ตัวไหนเนาะ วันนี้เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอยวิ่งลูดสองกับสามเด้อค่ะ เด่นสามรองสองเนาะค่ะ ก็มีสองเจ็ดสองแปดสองเก้าค่ะสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเด้อค่ะเน้นที่สามเจ็ดสามแปดสามเก้านะคะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่ฮานอยวิ่งลูดสองกับสามตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สามรองสองเนาะแล้วก็จับคู่ให้สองเจ็ดสองแปดสองเก้าแล้วก็สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเนาะ ของวันที่สิบสองมีนาคมสองห้าหกหกนะคะของเซียนเชียงใหม่เด้อค่ะแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะมาเบิ่งเทียบใส่กันเอ้ยคำแพง โอ้ย สิแหละเดี๋ยวสิตกหัน จังเป็นเก่งหลายคำแพงเอ้ย โอ้ย ตกใจเบิดเลย เดี๋ยวว่าข้างนี้ก็ได้ปีนเก้าอี้ปีนโต๊ะปีนเก้าอี้จังซี่แหละ เอฟ ซี เอ้ย คำแพง นี่ค่ะ เทียบกันเบิ่งเด้อค่ะระหว่างของพี่พหัสและก็เซียนเชียงใหม่เนาะค่ะว่ามีตัวใดตรงกันแน่มักตัวใดชอบตัวใดก็ให้ไปพิจารณาเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งสองค่ะเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวที่เพนเอามาลงทางช่องให้ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณากันเอาเนาะ เอาได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเฮงๆปังๆรวยๆกันยกช่องเด้อค่ะถ้าผู้ใดสนใจจะสั่งครีมแคลเซียมเนาะค่ะก็ทักไลน์มาได้ค่ะตามเบอร์ที่เพ้นขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้เพ้นก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆคนนะคะเดินทางไปทางใดก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะเฮงๆรวยๆกันยกช่องเนาะค่ะบ่ว่าจะ เป็น เอฟ ซี ของเพ้น เอฟ ซี ของน้องคำแพง เอฟ ซี ของพี่พหัสเนาะขอให้ทุกๆคนมีแต่โชคแต่ลาภนะคะ คำแพงทำอะไรอยู่ลูก หืม ค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ เอฟ ซี ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะใครจะสั่งตำไทยตำลาวเนาะ อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยบ้านหมวยรวยทรัพย์แปดแปดเนาะค่ะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะ อยากกินกระดาษลูกมามาให้แม่มา อืม นี่ค่ะ คลิปนี้เพ่นก็ขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า คำแพง คำแพงจ๋า จ้าเอ๋ จีจ้าเอ๋ บ่มาติ บ่ออกติ จ้าเอ๋ บ๊ายบาย ฮะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ